เหนื่อยว่ะ กูเลยโดนรักไอ้ก็ต้อง
โมลินฮะ
อะไรกินเลย
ลินฮะ
มา
ขวา
มากินได้มาเบื่อสู้หรอ
ให้แม่กันกิน
โอ้ย
<laughs> คึกมากนะเอามาข้างนอกนี่คือคึกมาก
เฮ้ยมามามาถึงมา จะได้ก็ได้หรอ เอามาใหญ่ ก็ก่อนกินอ่ะมา มามามา มาเลยมามามา มา เอา
เคยเจอตนาเตี่ยดิ
เยอะเยอะ เอา เยอะเยอะเยอะ
ช่วยไปเอ็กทำงานเหรอจอมขวัญ
ตัวก็ชีวิต
นี่
มา มาไปมามาหมุนมาแล้ว
ไปไหนจอมขวัญไปซื้อกล้วยให้แม่เหรอคะ
มามา
ไปไหน เบนนะ
มามามา มา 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 มาเร็วเร็วนี่ละมา
เออผลักไปนู่นผลักลูกไปนู่น <laughs> เบนเบนเบน
มา มา มาเร็วมา มา มา
ทำไมในลินช่วยนะคะ ความสนของน้องจอมขวัญได้ออกมาโลกกว้างนะคะ
กี่ลิตรเลย ไอ้ ต้องไปดื้อเองหน่อยเยอะ rồi mà
<laughs>
Đi đâu đấy đâuเอา เชือกละเชือกละ โอ้ย
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่นะลูกเอ้ยสวัสดี เฮ้ยจักรจีได้ขวัญ ฮะจอมขวัญ เหนื่อยหรือยังลูก คึกมากเลย โอ้โหโชว์พลังนะคะใครบอกว่าหนูหน่วยนะคะโชว์พลังลากต้นหญ้ามาเป็นต้นเลยนะคะวันนี้เป็นพาน้องออกมานอกคอกนะคะเนาะมาสู่โลกกว้างอีกโลกหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะความซนนะคะ
เยอะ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  วัด ใจ
กินหญ้าอุ้ย อุ้ยเด็กจอมขวัญกินหญ้าแล้วนะ
กินยาคำใหญ่แท
ปา
้
ด จอมขวัญ
ดินถอย
โอ้โหดูค่ะ FC ค่ะ รีบโตนะคะรีบกิน
ไป
รีบกินรีบโตนะคะ
เพราะว่าจะช่วย
โอ้โหลากไปเป็นลำเป็นต้นอย่างนี้เลยนะคะ
เนาะ โอ้ย
แม่อย่าเยอะอุพ่อเคี้ยวจริงๆนะนั่นน่ะ ป๊าด Amazing จริงๆนะคะ FC ค่ะเพิ่งเคยเห็นนะคะ
นอ จะเอ จะเอยกโลเลยฮะเนาะเพื่อให้ยกโลเลยยกโล
<laughs> โอ้โห โอ้โหนอนซะถือโอกาสนอนเลยบอกว่า
ยกล้อให้พ่อดูหน่อย
ยกล้อได้ยกล้อ
ยกตรงนี้
ยกล้อแล้ว
ทางนี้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 
อ่ะ
เยอะๆไป ทางนี้นะอ่ะยกล้อเลยนะ ไป
ยกล้อกันไหน
เตือนแล้ว
เจอแพทไม่ได้ต้องยกล้อนะคะ
นี่แล้วนี่แล้ว นี่แล้วทำแล้ว เอ๊ะ ยกสูงยังไงยกสูงขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
ไหน อึบอึบ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อึบอึบเออเออเออนะคะ
ขึ้นเลยโอ้โห โอ้โห
โอ้ยเอ้
โอ้โหได้สองขาแล
ยสุดยอดเลยนะคะ
้ว
อีกแล้วลูกชอบเอาอีกเอาอีกพ่ออีกเอาอีกเอาพ่ออีก เอาพ่ออีกอึบอึบอึบชอบมากเลยนะคะท่านี้อึบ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 
ฮึบฮึบ โอ้ยพอแล้วพอแล้วขวัญ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก ใครดูนะ ใครดูนะท่านผู้ชมใครดูนะบอกมาอีกแล้วติดพุงติดพุงติดหนูสูงแล้วได้เนาะ โอ้ยสูงแล้วนะคะเดินลอดติดพุงคุณแม่นะคะ
แล้วแล้วใครจะยกล้อแล้วแล้ว ใครจะยกล้อแล้วใครจะยกล้อแล้ว ใครจะยกล้อใครจะยกล้อ
ไอ้ไอ้ไอ้
ใครจะยกล้อ ฮะใครจะยกล้อ อ่ะนอนก็ได้หนูนอนก็ได้ อ่ะนอนก็ได้เทือกก่อนนะเทือกเทือก เอ
มาจะยก้ล้อจะ <laughs> ยกล้ออย่างเดียว
ยจะยกล้ออย่างเดียวเลย เอ้ยยกล้ออย่างเดียวเลยวันนี้ เก็บมาเก็บ เก็บถอยแล้ว ถอยมา มามามา มา
เดี๋ยวไหนโอ้จอมขวัญจะอ๋อหนูจะกินเหรอลูกหนูจะยกล้อเหรอคะโอ้ขึ้นรถอย่างเก่งไงนี่
ขึ้นรถอีกแล้ว
เปิดท้ายเดี๋ยวพ่อวันหลังลองเปิดท้ายให้ขึ้นดูนะ
ถอย
หนูจะเก็บหญ้าด้วยเหรอลูกหือ
มามามา มาแล้ว ไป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 
ไป
ไปไป
ไหนเดี๋ยวพอแล้วนะ ถึงเวลาวิ่งเข้าบ้าน
เข้ามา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  เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านดิ้นมานี่เด้ โค้งมาลูก เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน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 
<laughs> เดินเป็นไหมลูก
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านแล้วนะคะ
เอา
เป็นไงคะลูก
เดี๋ยวยกล้ออีกนะลูกฮะ
จอมขวัญ โอ้ยกล้ออีกแล้วยกล้ออีกแล้วเอาพอยกล้ออีก
เดี๋ยวก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน
พอยกล้ออีกค่ะ
รอก่อน
ยกเลยยกเอามึงลงมาไม่ยกละ
บอกว่ารอก่อนฝัน
ยกล้อเลยค่ะ
ฝันบอกว่ารอก่อนไหม
อยากยกล้อนะ
เอ๊ะ
ใช่ เร็วๆหน่อยพ่อเร็วๆหน่อย
ที่ไหน บอกว่ารอก่อน
หนูจะยกล้อเลยอ่ะโอ้ โห
เอ๊ะ
เร็วหน่อยครับพ่อเร็วๆหน่อยเร็วๆทนไม่ได้แล้วนะ
ตาปิดประตูหน่อยลูก
เร็วหน่อยพ่อทนไม่ได้แล้วนะพ่อ เอาทนไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวนะ
เข้าบ้านทีไรต้องเพิ่มพลังทุกทีนะ
นอนก็เอายกล้อก็เอา
หยอกกันเล่น เล่นกัน
เอ๊ะ
เอาลิน
เอ๊ยกล้อก็เอ๊ได้นี่สิเนี่ย เอ๊ยกล้อก็เอ๊ อะไรแกเลยเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ห่างไปแล้ว เอ๊นี่เอ๊ อ๋อ